ดิฉันเห็นมีการส่งไลน์ คำสอนของหลวงพ่อชานะคะ ครั้งหนึ่งมีโยมเข้าไปกราบหลวงพ่อและนำเรื่องการเมืองเข้าไปสนทนาด้วย โยมถามหลวงพ่อว่าหลวงพ่อครับ ผมว่ามีประชาธิปไตยก็ดีนะครับ ผู้คนจะได้เคารพในการตัดสินใจของคนหมู่มากเป็นหลัก หลวงพ่อชาก็ตอบว่า มันก็ไม่ถูกต้องเสมอไปหรอกโยม โยมก็ถามว่าไม่ถูกต้องยังไงครับ หลวงพ่อชาตอบว่ายกตัวอย่าง มีแมลงวันยี่สิบตัว มีแมลงผึ้งสิบตัว แมลงวันยี่สิบตัวบอกว่าอุจจาระหอมหวานอร่อยดี แต่แมลงผึ้งสิบตัวบอกว่าน้ำผึ้งหอมหวานอร่อยดี ถ้าพูดตามหลักประชาธิปไตย แมลงวันชนะแมลงผึ้ง เพราะคะแนนเสียงมากกว่า แมลงผึ้งแพ้เพราะคะแนนเสียงน้อยกว่า เราเป็นมนุษย์ชื่อว่าเป็นสัตว์ประเสริฐ มีปัญญามากกว่าสัตว์เหล่านั้น เราควรจะเชื่อใครดี หนึ่งเสียงของคนดีมันจะเท่ากับหนึ่งเสียงของคนชั่วได้ยังไง หนึ่งเสียงของคนฉลาดมันจะเท่ากับหนึ่งเสียงของคนโง่ได้ยังไง ฉะนั้นต้องทำให้คนส่วนใหญ่เป็นคนดีและฉลาด โดยเน้นเรื่องการศึกษา ประชาธิปไตยต้องมาคู่กับปัญญา คำสอนของหลวงพ่อชา ดิฉันเห็นด้วยนะคะ คนไทยยังไม่พร้อมกับคำว่าประชาธิปไตย เพราะคนไทยยังไม่เข้าใจอำนาจอธิปไตย เพราะคนไทยยังไม่เข้าใจการใช้อำนาจที่แท้จริง แต่เป็นหน้าที่ของผู้รู้ แต่เป็นหน้าที่ของผู้มีเมตตาจิต ที่จะต้องนำความรู้เรื่องประชาธิปไตย เรื่องอำนาจอธิปไตย เรื่องจัดสรรปันสิทธิ์แห่งระบอบประชาธิปไตย ไปให้ประชาชน รู้เข้าใจอย่างมีเมตตา ต้องบอกว่าอย่างมีเมตตานะคะ เพราะปัจจุบันนี้คนหมู่มาก คนรู้มาก เอาเปรียบคนรู้น้อย คนมีมาก เอาเปรียบคนมีน้อย สังคมเป็นสังคมแห่งการแข่งแย่งชิงดีชิงเด่น ทุกหมู่เหล่า ทุกหมู่คณะ ทุกภาคส่วน แม้แต่ในวงการศาสนา ในวงการนักบวชกันเอง สังคมเราไม่ได้สงบสุขอย่างที่เราคิด สังคมเราไม่ได้มีความสุขจริงอย่างที่เราคิด นะคะ ดิฉันฝากไว้เป็นข้อคิด ประชาธิปไตยที่เริ่มจากเด็ก ห้า ขวบ สิบ ขวบ สิบสอง ขวบ สิบห้า ขวบ ซึ่งยังไม่มีวุฒิภาวะ ซึ่งยังไม่สามารถหาเงินเลี้ยงดูตนเองได้นั้น การไปสัมภาษณ์เด็กรุ่นใหม่ที่บอกว่าเลือกหรือเลือกพรรคไหนก็ได้นะ เป็นเรื่องถูกต้องหรือไม่ การไปสัมภาษณ์เด็กๆที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะที่ยังช่วยเหลือตนเองไม่ได้ ถามว่าเป็นเรื่องที่ถูกต้องหรือไม่ คนที่ไปสัมภาษณ์ คนที่ไปสร้างกระแสเหล่านี้ต้องการสิ่งใดเกิดขึ้นเพื่อสังคม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามสมาคมปกป้องพระพุทธศาสนามาโดยตลอด สวัสดีค่ะ